คุณอยากเข้ามาทำออนไลน์แต่คุณไม่รู้จะเริ่มตรงไหน อันนี้ก็คือหัวข้อเก่าๆที่เขาทำกันมาแล้ว แต่วันนี้ครูติ๊กจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะคะว่า ถ้าคุณไม่รู้จะเริ่มต้นที่จะทำตรงไหน ว่าเราจะทำอะไรในออนไลน์ เราจะต้องเริ่มต้นยังไง เริ่มทำอะไรก่อน โอเค วันนี้ครูติ๊กมีเคล็ดลับมาบอกนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ที่คุณอยากมาทำอะไร แต่คุณไม่รู้ว่าคุณจะทำอะไร อันดับแรกเลย คุณต้องหาตัวคุณนะให้เจอก่อน ว่าคุณต้องการอะไร ให้คุณเขียนลงไปในกระดาษเลยนะคะ ว่าเอาสมุดมาเลย เขียนลงไปเลยว่า สิ่งที่คุณชอบ อันนี้แหละคือเริ่มต้นเลยนะคะ ทำเลยนะคะ อย่ารอช้า ถ้าคุณอยากทำออนไลน์ ถ้าคุณอยากรวย ทำเลย วันนี้ ตอนนี้ และเดี๋ยวนี้ด้วยที่ครูติ๊กบอก เขียนลงไปเลยในหน้ากระดาษ คุณชอบอะไรได้หมดทุกอย่าง โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะคะ ว่าครูติ๊กจะให้ทำอะไรต่อ วันนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจครูติ๊กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ